อ่ะทีนี้มา เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์เรื่องนี้กันบ้าง อันนี้คนก็อินเหมือนกันนะคะสำหรับ
ค่ะ จ้ะ
Gen Y The Series Season 2 นะคะ ซึ่งหนุ่มบาสหนุ่มดุล และก็คิมมอนคอปเตอร์นะคะ ออกมาพูดถึง character แล้วก็ทิศทางของซีรีส์ว่าเอ๊ะจะเป็นยังไง เพราะว่าหลังจากที่คนเนี่ยติดตามอินซะเหลือเกินกับซีซั่นแรกผ่านไป ต่อไปความรักของเขาจะเติบโตขึ้นอย่างไร เดี๋ยวเราไปฟังค่ะ
ตอนเนี้ยคือตัวละครมาร์คกับตัวละครกิจ
คบกันแล้ว
คบกันแล้วเรียบร้อย
อืม
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวของคนที่รักกันคนที่เป็นแฟนกัน แต่ว่าทีนี้เนี่ยมันอาจจะเหมือนว่าจะ happy ending แต่ว่า
อืม
ในพอเริ่มเรื่องมาเนี่ยมันก็จะเกิดเขาเรียกว่าลิ้นกับฟันเวลามันอยู่ด้วยกันนะเนาะ
มัน อืม
จากที่แบบหวานๆจีบๆกันพอมาเป็นแฟนกันเอ้า สุดท้ายมันมีปัญหาขึ้นมา
อืม
มันมีปัญหาของคนที่รักกันอ่ะผมว่าเส้นเรื่องของเราอ่ะมันจะเป็นเส้นเรื่องที่
อืม
คนที่เคยมีคนที่มีแฟน คนที่เคยมีแฟนเนี่ยจะ get มากไม่งั้นเนี่ยอยากให้ดูมากๆเลยครับ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น
อืม
จากการเป็นแฟนกันแล้วมันอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆกระทบกระทั่งไม่เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง
อืมใจเย็นใจเย็น
อันนี้เนี่ยมันดราม่าน้ำตาไหลเลยนะครับผม
แสดงว่าคู่เราจะไม่สดใสเหมือนซีซั่นหนึ่ง
มันมีความสดใสอยู่แต่ว่ามันก็มีความแทรกแบบปัญหาของชีวิตจริงเข้ามาด้วย
ใช่
คือหมอปาราเวียกลับมา
อืม
ใช่มันก็ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายวุ่นวายรักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งซึ่ง
เอ้ย
เราก็ไม่รู้จุดประสงค์ที่หมอปาราเวียกลับมาว่ากลับมาทำไมแล้วหายไปไหนมาไปทำอะไรมาทำไมต้องกลับมาเวลานี้
อืม
ใช่
ใช่ในซีซั่น2จะตอบทุกอย่างให้กับทุกคนเลย
ใช่ครับ
โอ้งี้
ครับ
เราสี่คนจะต้องแบกน้องๆอีกตั้งกี่
กดดันไหมเหรอ
คือจริงๆจริงๆตัวเราอ่ะเราค่อนข้างสบายใจแล้วล่ะ
คนน่ะ
ตอนนี้เนี่ย
อืม
โอ้
นี่สองคนนี้ต้องเป็นแบบว่าคนคอยที่จะต้องกดดันใช่ไหม
ใช่ครับ
รู้สึกว่าจริงๆทำให้ดีก็พอครับ
เพราะว่า
แต่หน้าเราดูกังวลนะบาส
อืม
หืม
เขาอยากเข้าห้องน้ำอะครับ
บ้าครับเปล่า
เออ
คือผมรู้สึกว่าทำให้ดีก็พอครับผม
ใช่
อย่าไปคิดมากกดดัน
คือจริงๆ
นี่
ยิ่งกดดันมันก็ยิ่งแย่ครับ
แล้วเราว่าพอการถ่ายด้วยกันอ่ะเราไม่ได้รู้สึกว่าเราต้องไปแบกใครหรอกเรารู้สึกว่าน้องๆเซตใหม่เอง
ใช่
Star Hunter New Gen จะเป็น Superboy เองก็ตามแต่ที่มาเนี่ยคือน้องๆเก่งกันทุกคนครับ
ใช่ จริงๆ
อืม
และทุกคนมีส่วนที่ทำให้เรื่องนี้มันกลายเป็น
ทุกคนก็ตั้งใจ
Gen Y The Series ที่สมบูรณ์ด้วยครับ
ใช่
นี่แหละนะคะ มันเป็นความพิเศษจริง ๆนะคะ ถ้าซีซั่นแรกไม่ปังไม่มีซีซั่น2 แน่นอน เพราะฉะนั้นไปติดตามความรักของคู่นี้ด้วย เพราะว่าคู่เนี้ยเรื่องซีซั่น2เนี่ยจะอินแล้วก็จะเด่นบทของบาสสุรเดชแล้วก็หนุ่มดุลด้วย
ค่ะ
นะคะ ว่าความรักในวัยเนี้ยที่โตขึ้นเนี่ยเขาจะเป็นอย่างไรมีอะไรพิเศษหรือเปล่า
อื
นะคะ
มนะต้องมาติดตามกันนะจ๊ะ
ค่ะ